คุณเรียนจบการที่คุณเติบโตหาเลี้ยงชีพได้มันเป็นเหมือนกับคุณเพิ่งวาดไปได้แค่ 2% ในหน้ากระดาษ A4 มันเล็กมากๆแต่คุณหยุดตรงนั้นเพราะคุณคิดว่า 2% นั้นมันใหญ่มาก คุณคิดผิดครับนะ เพราะฉะนั้นความชัดเจน 100% แรกนี้มันจึงสำคัญครับเพราะเราไม่เคยไปถึง 100% และผมไม่ได้บอกว่าคุณต้องชัดเจน 100% ทันทีนะครับเพราะมันจะเริ่มต้นจาก 10% ก่อนครับ ช่วงแรก ว่าฉันตั้งใจแล้วว่าจะต้องลาออกจากงานเพราะทำมาทั้งชีวิตมันไม่รอดหรือฉันตั้งใจจะตั้งใจทำงานเต็มที่แล้วเพราะฉันจะ เห็นไหมมันจะมีเพราะจะ เพื่ออะไรตั้งใจเพื่ออะไรมันจะเริ่มชัดเจนขึ้นตื่นไปทำงานเพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อเลี้ยงตัวเองไปวันๆนะ ไม่ใช่เพื่ออะไรแต่มันจะ ต้องมีความหมายมากกว่านั้นเช่น ฉันจะตั้งใจทำงานเพื่อจะเอา skill อะไรบางอย่างของที่ทำงาน เอามาต่อยอดหรือตั้งใจเพื่อจะได้เงินมากินข้าวและฉันจะกลับมาตั้งใจอะไรบางอย่างเพื่อที่มันจะไม่ใช่เพื่อเงินกินข้าว มันจะ